หลายคนเรียกร้องหาธรรมชาติ แต่ว่าผมเลือกที่จะสร้างธรรมชาติ ด้วยมือสองมือของผมขึ้นมาเอง ในที่นาของคุณพ่อ เปลี่ยนแปลงที่นามาเป็นสวนป่าธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเราเอง บรรยากาศสวนป่าเศรษฐกิจปลูกผสมระหว่างพะยุง ยางนา ตะเคียนทอง มะฮอกกานี พะยอม กระถินเทพา ต้นหมากมีกล้วย มีบางจุดก็มีการหยอดข้าวด้วยนะครับ ก็นี่คือธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นมา ด้วยความมุ่งมั่นว่าสักวันหนึ่ง จะเป็นที่พักพิง และคืนผืนป่าให้แผ่นดิน ถึงลูกถึงหลาน